เลยก็บ่ถือจังได๋บ่บัดนี้
บ่คือคักเนาะ
เกี่ยวเจ้าใจเนี่ยข่อยหกใบบ่อันนี้ขึ้นไปเขาลงหาไปขึ้นไปหกพันลงอะไรดีนะเจ๊เขายอมหรอบ่
เรียบร้อย
เอาตั้งไหนหนึ่งสาม
กับห้าสอง
เมื่อกี้เขาติงเขาติงต่ำบ่โอ้เขาเขาติงสามบ่เจ๊มากักสามต่ำไหมเนี่ยเออ
พอยัง เปิด
บอลเราเปิดค่อยดี
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่า ตัวนี้นะ อยู่ต่ำสอง หนึ่งสองสามอยู่ต่ำสอง เปิด
เซลห้าสามอือนั่นแหละ
ไม่มีซองนะคะ
เออหกพัน
อืมหกพัน
โอ้
ห้าสอง
กินไป
ก็ไม่มี ตามสามก็ได้เต็ม
เคยออกวันทูฟอนะตอนนั้น
สองหมื่น จำปอบบ่เบื่อแต่กินน้ำผู้หนึ่งก็มากินน้ำผู้หนึ่งหึหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเก้าสิบสิบเอ็ดเจ็ดหมื่นเก้าหมื่น
สิบเอ็ดใบ สองสี่
หกหมื่นกับสามหมื่นเป็นเก้าหมื่น
สองสี่ สี่หมื่นกับสามหมื่นเจ็ดหมื่น
สี่หมื่นจังเด้
กักสามต่ำไหมสี่หมื่น
โอกาสสามตันเนาะ
สี่หมื่นได้เต็ม
อืมสี่หมื่น
สี่หมื่น
ก็ได้สี่หมื่น
นี่สามหมื่น
เจ็ดหมื่น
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 เจ็ดหมื่นเอาละเอาละดอก
แปดเก้าสิบ
ข่อยเสียหาสามเจ้าเท่าไหร่ก็
หกใบ
ตอนนี้ข่อยได้ข่อยตีขึ้นมาข่อยสองหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
จะออกจากเต็งสามค่อยไป
เจ็ดแปดเก้าสิบสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
หาว่าข่อยลงทุนเองเนี่ยล่ะข่อย
สิบสี่หมื่น สามสี่
จะเอา
ลงทุนกลางหาสอง
ห้าหกเจ็ด
แล้วก็เอาเต็งสามไปน้ำ
เอามากันนี่บ่
สองสามสี่
อืม
เออแม่น
ห้าหกเจ็ด
เดี๋ยว
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดเอ้า
กับข่อยเสีย อันนี้ตีขึ้นมาให้ข่อยสี่หมื่นเนาะสี่หมื่นสี่หมื่นนี่เจ้าได้
ครบ
แปดเออคอยได้
เจ้าได้เต็ม
คอยได้สี่เห็นบ่
เจ้าได้เต็ม เดี๋ยว ที่แรกผู้ใดยากร
เจ้ายากร
ข่อยข่อยยากรข่อยเสียสี่
อืม
ข่อยเสียสี่ข่อยมาได้นี่เด้สี่ ข่อยอยากเจ้า
เจ้าเออเจ้ายังข่อย
ก่อน ข่อยเสียทุนข่อยเสียทุน
อืม
ถูกต้องบ่
บ่เอามาใส่นี่ข่อยข่อยข่อยเอาแล้ว
บ่แม่นอันนี้มันของเจ้ามือ
เออบ่ถึงมาข่อยเอาแล้ว เจ้าก็บ่ต้องจ่ายมา
เออก็ก็ข่อยเสียทุนข่อยข่อยเสียแต่ตัวนี้สามหมื่นหก
อืมหายกันไป อืม แม่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบหนึ่งสองสามสี่
ได้บ่
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกอะไป
เงียบเลยฟังนี่
เสียเท่านั้น
เงียบเลยใช่ไหม
เก่า
ตัวเก้านี่
ถึงห้า
ถ้าเพิ่นร่วมตัวกันยามใดข่อยสิของของเจ้าบัดนี้
แม่น
ไอ้เพกเอาอยู่บ่
เอาแล้วเนาะ ตัวนั้น กักห้าสองนะ ติงหกกักห้าสองหกห้ากับหกสองโอ้สองอันตรายไปตัวนั้นเอามาอยู่ต่ำสามหกห้ากับหกสองอยู่ต่ำสามคานออกหาสามเอียวจะได้ทุนคืน
อืมออกหกหกสองเนาะ
เปิดดู มีหกอยู่บ่
นี่
หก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 บ่มีเป่าสองจ้า
ไปอยู่ไสก่อนฮะเอาไปอยู่ไส
อยู่ต่ำสามบ่ถือกินรถตดๆนะจะสอมจะดอกนะ
อันนี้อยู่ไส
กักหาสองกักเท่าไรก็ได้เท่านั้นละตอนนี้ ได้หาหมื่นได้หาหมื่นเจ๊อะบ่มีหกเว้ย
เต็งหาบ่มีเต็งหาบ่มีเต็งหาบ่มีเห็นบ่
มากักหาสอง
นี่
กักหาสองข่อยกักสองหมื่น
เอาหมื่นใดสี่หมื่นบ่
ได้สี่หมื่น
เอาขึ้นให้ก็บ่ได้ในติ๊กต๊อกนี่
เออ อันตรายยังว่าหกสองตัวเดียว
สองสามสี่ห้า
เก้าสิบสิบเอ็ด
เก้าสิบ
ยี่สิบหกเจ็ด
ออกซองก็จะเสียเงิน
เจ็ดแปดเก้าเก้ายี่สิบไปเก้าสิบเก้าหกสองแล้วก็แล้วเนาะ
เต็งสองแล้วก็แล้วเนาะ
เออติงสองโดดมันเอาเลยแท้กันมันนึงหัน
อืม ถือถุงมาถุงเนี่ย
ไม่มีถุงหยังถุงใส่เอามาใส่น้ำกินหนล่ะ
ก็ได้บดมีผู้กินละ
เออถือขึ้นรถมาเนี่ยมันออกยำมันมีกินบ่มีมีแต่ประตู
เก่ามันภาษาสิบ่เทื่อบ่
จังหวะมันสิออกให้เจ้าอยู่ละ
มาหกอีก
อืมมาเบรก
จำไหมเนี่ยเราก็เปิด
สามสามเก้าห้าสองหกห้าปะ
ตอนมีการเป่าเกิดขึ้น
เก้าสามมาเจ็ด
ไปดูบุสีก็เอี่ยวล่ะ
อืม
อ้าว
ไปเที่ยวดอกเหี่ยวอีหลีเหี่ยวแล้วก็สองแล้วก็สามไหมสามไหมห้า
นี่
ห้าเต็มครับ
น่ะ
เต็มเครื่อง
บอกให้เป่าเอี่ยว
เป่าเอี่ยวทำไมไม่เป่า ถ้าไม่เป่าก็เสีย ถ้าไม่เป่าก็จ่ายมาจ้า
เอาไปกักห้าหมื่นให้เสียสี่หมื่น
สองหมื่นสี่หมื่น
สี่หมื่น
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นห้าหมื่น
ก็ได้หมื่นหนึ่ง
แปดหมื่น
เอาจะได้หมื่นหนึ่งไป
รอดจักหน่วย
แปดหมื่น
ว่าได้ซ่อม
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ตำรวจค่อยเงียบ
สองหมื่น
สองหมื่น
ตลอดเคยเงียบหนึ่งสองสามสี่ห้า
ลูกขยันนิดหนึ่ง
หกเจ็ดแปดเก้าสิบสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
อืมหากับซองนกกระยาเนาะ
สามหมื่น
สิบสี่สามสี่ห้าหกเจ็ดสิบห้า
สี่หมื่น ห้าหมื่น
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหก
หกหมื่น
เจ็ดแปดเก้าสิบเจ็ดหนึ่งสองสามหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เจ็ดหมื่น แปด
ป้าเสียแปดหมื่นบ่เจ๊ยานแปดหมื่นเพิ่นบอกเพิ่นลงตัวใดก็ใครเอาไปหาแต่เพิ่นเนาะทางผิดนะใครเอามาหานี่
รับตาลงกระถึกเจเขย่าเต็งหกโลดตานี่
สี่
เต็งหก
ห้าสี่อ่ะ
ตัวหกสี่เอานี่นะ
อย่าลิ้นไปจังซั่นล่ะ
ใส่
เอ้าโอ้ยกักต่ำสองมันนี่แหมหกสี่โต๊ดหกสูง
อื ม ปนิดติงสี่ปนิดติงหกสิบสามใบ
เอาเปิดกันสิเอามาอีกเอามาโหลดกันอยากได้หลาย
จะเสียอะไรวะ
เออ
เอาสันเอียวตามนั่นเนี่ยเอาอีกบ่
ชม เดี๋ยวตำมาใส่ตำสี่บันข่อยว่ามันมีสี่ตัวหนึ่ง
เจ้าจะเคยเปิดหกก็มีแล้วเอียวมาลูกเอียวเอียวเอียว
สี่สองตัว
อ่า
สี่มาสองตัวสี่สี่สาม
เจติงหก
บอกตัวเดียว
ว่าเป็นหยังข่อยก็ได้ทุนข่อยขึ้นนี่ละกำไรพร้อมแล้วนะอันทั้งหมดมันห้าหมื่นจ้ะห้าหมื่นซ่อมสองมาสองหมื่นห้า
ติงสี่มันเนี่ยบ่
อืม
แม่นเพิ่นหมื่นหนึ่ง
แล้วพ่อบาท
อืมดีเราบ่เสีย
ดีแล้วเสีย
ข่อยเสียหยังบ่นี่
เต็กซี่เขานี่
บ่ไม่ได้เสีย
เต็งสี่ข่อยบ่ได้เอาไดข่อยมักสี่คือกัน
จะมือยากหรือเปล่า
เจ้ามือ
อืม
เจ้ามือยักษ์
แปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
แล้วมืออยากเลย
เก้าสิบไป
อ่า
อืมสั่งหัวกีดีข่อยตดข่อยเต็งเอียวเลย เจ้เพิ่นหนีข่อยบ่ออกหรอกตดหกเอียวกักหกเอียว
ไอ้แน่หกเอวน่ะนะขอแน่หกเอว
สูง
แต่เอาแต่กัก
เอาทั้งตัวเลยเว้ย
บ่เอาให้เจะเมื่อกิน
ถ้าไม่กลัวกักตัวก็ไม่ต้องกลัว
ห้าหก
เอาให้เจะเมื่อกิน
ห้าสี่
นี่เองเอาอยู่บ่
อ่ะทั้งหมดนะเจ๊ทั้งหมด ตัวนี้อยู่เหมือนเดิมนะผ่าปากนี้กับตัวนี้อยู่เหมือนเดิม
อืม
ผ่าปาก
เต็ง
มันมีเอียวตัวหนึ่งมาผ่าปากผ่าปากกักสามตำ อ่ะ เปิด ตัวนั้นนะ เอาสิ ตัวนี้อยู่เอียวเดียวเด้อ
อืม
อืมอยู่เอียวเดียว
หกจักตัวนับผมเลยเด้อ
อื
จักตัวก็สร้างแล้ว
ม หกก็ของเพื่อนแล้วเนาะ
หกมาข่อยก็เซ็ตข่อยตัวเจ้า
เอียวมาแล้ว
เห็นบ่เอียวมาละสอง
เรียบร้อยแล้วนะ
หยัง
น่ะเรียบร้อย
วะ
กินกล่อมอีกแล้ว อันนั้นอยู่เอียวเดียวแล้วจ้า อันนี้กินกล่อมจ้า
เสียสองหมื่น
ใส่อันนี้บ่รอดหรอก
นี่บลอดออกเจคอยกันนี่บลอด
สิบแปด
สิบแปดสามหมื่นหก
นี่กักหกเอียวสองหมื่น
หกเอียวสองหมื่นนะ โอเค ขอบคุณจ้ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
คนสวย
เจ็ดแปดเก้าสิบ
จะหมดแล้วนะ
สวยจริงๆ
จะหมดแล้วนะ
เจ๊ก็สวยนะเจ๊เนาะ
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สามหมื่นหกว่ะเจ๊
โมโหแล้วนะ
ไม่อย่าพาโมโหเลย
โมโหให้เจแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่
อืมถือกี่บอทางนั้นหรือบิดซีรี
เอา
มิดจีดีอยู่
พอปันกันแล้วเนาะ
เอา
เดี๋ยวก็บ่ถือจะได้บัดนี้
กังหาสองกังหาสองตดหาสองแล้วเจ๊เนาะนี่นี่ว่ารอดแล้วเจ๊นะไป
ทำมาทำมาอยากจะเอาตันเจ้าอยาก
หาสองเอียวแล้วตาเนี่ยกังหาสี่เนาะ
อืม
กังหาสองดีกว่า เย่ตัวนั้นนะอยู่ต่ำสองเลย อยู่ต่ำสองเอ้ยอยู่ต่ำสองกับต่ำเอียวครับเพื่อนบ่มีต่ำสองมันสิมาเอียว
เปิดเจ้าเปิด
ต่ำสองต่ำเอียวยังละขึ้น
มันใส่ได้แต่ว่า
มันไส้
เอา
โอ้ยติ่งซี่วะดิแหมติ่งซี่ติ่งต่ำไปเลย
สี่สี่ห้าเปิดเจ้า
ต่ำสองกับต่ำเอียวแล้วนะ
อืม
เจ้าเปิดไปนิดเดียวนี่
ห่วยโอ้คือไหลควงสิวะ
อืม
กักหกว่าวะหลายขวบว่ะนี่เดี๋ยวอยู่สี่ต่ำเด้อ
เอานี้อย่าใกล้อย่าสุไปไก่กัน ถ้ามั่นใจพ่อบ้าวสันมั่นใจ
ถึงหกไปเลย
เออ
เดี๋ยวอ่ะติ่งซี่แมันบ่กักหกต่ำแล้วยานมีหกเว้ย
อืม
ไป
เปิดเอาอย่างไรตัวใด
อันนี้ อันนี้ เดี๋ยวเด้อข่อยเปลี่ยนแผนเด้อที่แรกข่อยมาอยู่ต่ำสองต่ำเอียวแม่นบ่
อืม
อ่ะอยู่ซ้ำซ้ำสองกับยอนข่อยว่าสิไปอยู่หกสูงเบิดบ่เอาหรอก
มีบ่สิ
เอี่ยวหกหกนั่นเก้าหกต่ำข่อยเปลี่ยนแผนแล้วเพราะอันหลังพวกแล้ว
อืม
<laughs> หกสูงเท่าไหร่นะเดี๋ยวข่อยจ่ายให้หกสูง
ตัวหกต่ำ
ได้ไหมหกสูงเท่าไหร่
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ข่อยว่าสิใส่หกสูงเบิดไหม ว่าสิเปลี่ยนแผน
เต็งหก
เก้าสิบ
อ๋อ
หมื่นหนึ่งแมันบ่
หมื่นหนึ่งเต็งหก
หนึ่งหมื่นบาท อันนี้ห้าหมื่นหรือสี่หมื่น
ห้าหมื่น
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นสองมาสองหมื่นห้า
อืม หนึ่งสองสามสี่
อ่ะหกสูงหมื่นหนึ่งใช่ไหมได้สามหมื่น
เจ็ดแปดเก้า
แม่น
รวมทุนไหม
สิบ
อ่า
น่ะข่อยเปลี่ยนแผน
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ว่าดังควกเลยเว้ยข่อยก็สิว่ามีหกตัว
หก
อ่า
ไม่ได้สักบาท
บ่ได้ละ
เต็งหก
ถ้าฉันไม่มั่นใจฉันก็กินฟรี
ข่อยต้องลิ้นก่อนแล้ววันนี้
อ่ะเต็งหก
อ่า
ควบเลย
นี่จะฟังเนี่ย
ต้องลิ้นแล้ววันนี้อ้อเสียงบัง
เดี๋ยวตำให้นะ
ต่อต่ำ
สองสามสี่ห้าเริ่ม
เต็งต่ำเลยเลยหกสองมา กักสามต่ำ
สามตำ
ตดพร้อมเอาตดมาพร้อม
ก็อยากจะก่อนได้บ่
อยากก่อนอยากรุ่นกับมีค่าสั่งเข้าละ
เจ้าเสียอยากไปสี่หมื่นไง
หกใบ หนึ่งสองสามสี่ห้า
ข่อยบ่อยากอยากสี่หมื่นข่อยอยากสองหมื่น
สิบใบเป็นสิบใบตอนนี้ค่อยลงต่ำสามห้าใบ อันนี้
ยากไหมบัดนี้
เอามาอีก
ยากก่อน
มาอีก
แล้วก็ยากก่อน
เอาก็นั่นเด้เข้าก็ยักเลยล่ะ
ข่อยอยากเราเด้
บ่
อืม
ก็ก็เอามาพอดีนะ
เห็นเราอยากข่อยสี่หมื่น
เอามาพอดีสี่หมื่นนี่
ข่อยบ่อยากอยากสี่หมื่น
เอาเปิด
บ่ยากดอกสิกินฟรี
ชมเอาเปิด เสียงบางๆก็สิบ่สามก็เอียวละ
หกเลยล่ะ มีหกนี่
หกอยู่ไสวะหกหก
นั่น
อีดีวะเสียง
ฉันจะไม่อยากฉันจะกินฟรีฉันโมโหละ
สี่สองเม็ดเลย สี่คืออยู่ดีใช่ปะ
อืมกินฟรีไป
เสียสี่หมื่นเห็นปะป้าทีโถสี่อยู่หลายใช่ปะ
บอกหกหกสี่ให้เนาะบ่ได้ท้องร้อนมาขอเทื่อ
หนึ่งหมื่น
ถ้าฉันอยากแต่ก็อยากมาใส่หกนี่แหละเดี๋ยวเขาจะไปกักหกสี่เสียเงินอีก
สองหมื่น สามหมื่น
แต่ก็ดูมันอยาก
สามหมื่นห้าสี่หมื่นนึกว่าเสียงสามเสียงสี่
อืม
โอ้ย
มีอาการกระดอกกระแดกนับอีก
ลูกหนึ่งหมุน หมุนจนเมื่อยหมุน
อีกกันนักเรียนออกเด่น
กระแดงกระแดง
นัก นักเรียนไทยก็พักอยู่บ่วะ
หึ
เรียนสามชั่วโมงนี่พักสามเทื่อบ่ชั่วโมงละชั่วโมงเทื่อพักบ่
พักเที่ยงขั้นประถมซื้อพักเที่ยงอย่างเดียว
บ่ ก่อนสิเที่ยงนี่พักสองเทื่อ <laughs> นักเรียนอยู่บ้าน
เอาหกเอียวให้นายเจ๊
ตีแกงแกงออกไปเรียนเครื่องเตือมาอีกเขามาอีกตีแป้งแป้งเขาอีก
ชั่วโมงหนึ่งมาพัก
เรียนชั่วโมงหนึ่งพักเรียนชั่วโมงหนึ่งพักเด้
อืมเด็กหน่อย
อยู่บ้าน อืมบ่เด็กน้อยผู้ใหญ่คือกันเบิด
ดูว่าเอาอยู่บ่
สี่เอียวบ่
บ่าวดอก
อืม
สี่เอียว
อืม
มา
เจ้าติงฮะ
เต็งห้า
อันนี้อยู่สี่ต่ำเลย ลดสี่ต่ำกักสี่ต่ำ
มารีสีเขาอีกเลย
เปิดบ่หนี้แล้ว เจ้าเขย่ามีแต่สี่มาอยู่
บ่มีแล้วมีแต่หกกำหารแหละลองมึงโลดเชื่อโลด
มา เขย่าเอาแต่สี่อยู่เว้ย
น่ะ
เอียวสองห้า
อ่าน่ะเห็นบ่ข้อยก็ได้
น่ะ
เนี่ยเสียกักหกเอียวมาอีกเด้อ
เอาของข่อยมีเอียวไหม
สองหมื่น โอ้
อืม
เออก็
จะเอาไปสองหมื่น
ก็
ไม่ข่อยสามหมื่น
โอ
อัน้นี้เต็งฮะ
ซ้ำบ่ได้หยัง
แน่เต็งห้า
ข้อยว่ามีเอียว
ฉันจะ.